สวัสดีครับ วันนี้ทำกุ้งอบวุ้นเส้นครับ วัตถุดิบมีดังนี้ กุ้งแช่ไว้9ตัว วุ้นเส้นสันในวุ้นเส้น3ห่อ มันหมู น้ำซุป รากผักชี3ราก พริกไทยครึ่งช้อน กระเทียม10 เม็ด ขิงหางแว่น1แว่น อันนี้ต้นหอมผักชีขึ้นช่าย น้ำตาลทรายเหล้าจีนน้ำมันพืชซอสหอยนางรม น้ำมันงา ซอสปรุงรสน้ำปลา ผักชีกระเทียมพริกไทย ได้ที่แล้วครับ และนี่คือรากผักชีกระเทียมพริกไทย บุกไว้ดีแล้วครับ เรามาทำกุ้งวุ้นเส้นกันเลยครับ อันดับแรกตั้งไฟจนร้อน ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไป ผัดจนหอม ใส่ขิงด้วยครับ ใส่มันหมูลงไปครับ ใส่เหล้าจีน1ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมันงา1ช้อนโต๊ะ ใส่วุ้นเส้น ใส่กุ้งแช่บ๊วย ราดน้ำเครื่องปรุงลงไป ปิดฝา ทิ้งไว้จนน้ำในหม้องวด เดี๋ยวค่อยเปิดฝา นี่คือกุ้งอบวุ้นเส้นที่เสร็จแล้วครับ